ไม่ได้ซ้ำอีกเหรอ
Min datter, hun bliver helt stolt.
<laughs> For noget. Første svampe. <laughs> Mm. Og พาหมูมาเก็บเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าให้หมูเก็บยังตำหน้าตำหลังหืมอันนี้ห่อ
Ja.
โอ้
Jeg tror mellemting. Måske.
เอ๊ะสิคิกซีเนี่ย Og det der to. Det er kæmpe stor en, hva'?
Jeg zoomer, så ser den større ud.
<laughs> Ja.
Ja.
Nå. Mm-hmm. โอ้พังเบิดมึงจนว่าเถ่าคนลืมไอ้ถุงเห็ดพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นคันพูดสิน้อย Det er alt for stor.
De er meget bløde.
Jeg skal det ikke. Skal vi ikke have? Sudtยอดเลย
Der er ellers mange sjove.
พากันมาเก็บเห็ดลืมถุงเห็ดพะนะปอดเบิ่งสองดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยปาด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 พุ่นน่ะสวยงามจริงๆมื้อนี้พาผู้จัดการหน่อยรอบบ่ายมาเขาป่าได้พ่อแม่พี่น้องจ้าเราอยากมาก็เลยพาเรามาแล้วขับรถมาตั้งไงเกือบสองชั่วโมงอยากเก็บเห็ดน้ำพะนะก็พามาสันตัวเราเล่นเฟซบุ๊กบ่าวโสดจ้าจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าเป็นเพื่อนจอยมาได้สิบสามปีแล้วเฮ็ดงานน้ำกันแต่ก่อนเฮ็ดงานรอบบ่ายน้ำกันพอในจอยก็เลยย้ายมาอยู่รอบเช้า บ่าวโสดไม่มีเมีย ไม่มีแฟน ดีใจแห้งหลายผ้าเขาป่ามือนี่ ฮอดเบิ่งดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดอะ โอ้โห ดอกเบลอเบล่าเลยโอ้ สุดยอดจ้ะ โอ้ดอกบางใหญ่หนึ่ง เต็มกำมือเลยไปใส่ละผู้จัดการหน่อยค่อย <coughs> โอ้ย <coughs> พูนอีกดอกหนึ่ง ตั้งโมโกกอยู่พี่ โอ้ พูดอะ ปาดปาด สุดยอดเลย สุดยอดพูนะ ปาดจิโต โอ้ยยังขึ้นเนินมาเมีย หอบแหกๆเลยพ่อแม่พี่น้องเลย อื้อหือมึงสองดอกนี่เด้อ มึงสองดอกนี่ กำกับผ้าห่มทั้งสองดอกเลย ใหญ่โพดใหญ่โพด ต่อจ้ะ อู้ลมเย็นมาลมเย็นผู้จัดการหน่อยคอยพ่อดอกแล้วก็ถ่ายแล้วถ่ายรูป <laughs> ถ่ายไว้จะลงเฟซบุ๊กแล้ว ปล่อยเข้าไปแล้วมวน <laughs> เป็นมาฟลอตสวยอินแย่ดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งพุ่น กำลังพุดขึ้นมาพุ่น เอายากยาก เพราะว่าดินมันแห้งป่านี่ นี่นี่ก็สิงัดกันได้กับพังเกือบเบิด แห้งอีหลี งัดก็บ่ได้ โอ้ย เกิดน้ำหลากใหม่จ้ะ หลากใหม่หลากหญ้า โอ้ยพังเลยแม่ข่อย หาขาดครึ่ง พุ่นนะ อีกดอกนึง พุ่นน่ะฟังเสียงหญ้ามันแห้ง นี่พุ่นน่ะ โอ้ยสวยงามอีหลี สุดยอด เลิศเลิศเลิศ ไปหาตัว ดอกใหญ่ๆเอาให้ผู้จัดการ ยิ้มปากบานให้เราก็ได้ งามงามเพิ่นว่ะ อีกว่าจ้ะ เบิ่งใส่จ่อยเด้อ ตาฟางตาลายจ้ะ แม่นหยังนั่นอันนั้นบ่แม่น โอ้ยอันนี้ก็ พุ่นน่ะ โอ้ คักอยู่พุ่นอีกดอกนึง ตั้งตุดปูดอยู่พุ่น นี่งามคัก สุดยอด บวบสวยๆ ป้านี่เฮ็ดก็อยากออกแต่ว่าดินก็แห้งจ้ะ อ๋อแตกแล้ว นะ เพิ่นเพิ่นเด้ อ๋อเน่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอาปิดแล้วไว้ เน่าเน่าเน่า ดอกนี้ก็เฒ่ามั้งนี่ เบิ่งขาเราดู ขาเราได้ ได้อยู่จ้ะ ไปจะปิดหลุมกันนะ บอกแล้วว่าเธอย่างผ่านเห็ดไปจังเห็ดหยังนี่ แล้วย่างมาเดี๋ยวมึงหนึ่งเราเห็น นะ ผุนอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง สองดอกอยู่น้ำกัน เปิดออกแล้วใช่ไหมน้องงาม โอ้ย โอ้ยนอนเจาะเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางทีบางมองเฮ็ดมันก็ลักเกิด คนมากก็บ่พอ ก็ลักเถาลักเนา อันนี้จอยบ่เอาจอยสิเอาแตะขาเพิ่น จังซี่เอาได้ เดี๋ยว หาแนวปิด หลุมเห็ดฝังเห็ดกันนะจ๊ะ โอ้ยดอกนี่งามขนาด โอ้ ดังขวกวัดหนึ่ง แม่นบ่ดอกพุ่น แม่นอยู่จ้ะ โอ้ย เอาดีตากันซะ ใช่เนาะ โอ้ยบ่เอาจ้ะ เท่าแล้วพ่อแม่พี่น้องทั้งแห่ง ถ้าต้นศาสตร์ นั่นก็เท่าทิมอยู่ข้างๆนะ คนมาเขามาเต็มป่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนเริ่มมาแล้วมันเข้ามาอาฟากาสีกะฟมอด
Vi bryder lige frem.
Mm. Se, i sådan skal være.
Ja, det er flot.
Ja. Se en her. Mm. Sådan skal have. จึงสี่แล้วจังใดอยากได้พ่อแม่พี่น้องโอ้พุ่นอีกดอกหนึ่งแม่แอบเกิดอยู่นี่โอ้ดอกนั้นเถาพุ่นดอกพุ่นน่ะเถาจ้ะโอ้สองดอกดอกน้อยๆปล่อยไปหน่อยพี่เอามาเอาดอกไงพี่อืมใส่กระตาผู้จัดการหน่อยไปแล้วเฮ็ดในกระตาจ่อยไม่หน่อยนึงผลนะจ้าโอ้ผลนะสิได้เป็นหมูเป็นกูเป็นจาปะผู้จัดการหน่อยแล้วไปให้ตัดขาแล้วเสียวเสือไปปล่อยไว้แถวป่าบ้านแล้วแล้วใส่คนในเล่าหมดเห็ดที่เก็บได้มื้อนี้ <laughs> เต็มไปหมดเห็ดผึ่งขมนี่กำลังออกมีแต่ดอกอ่อนๆว่าจะบ่เอาจ้าพ่อแม่พี่น้องแต่ก็อดเก็บเล่าบ่ได้เราก็แสบคือกันนะบ่แม่นว่าเราบ่แสบแต่ว่าคนก็อยากได้แต่เห็ดผึ้งหวานน่ะเราก็ต้องเก็บเห็ดนั่นเห็ดนี่ไปผสมผสานกันแน่ล่ะนะเต็มสับลาบอยู่เห็ดผึ้งขม Der er en der, og der er en der. I sådan, i sådan en det bedste. Sådan en.
Det er sådan bedre end jeg har
Der er den anden en. Hmm? Eh, det er fint nok. Eller
Er fint nok.
en stor en.
Det er rigtig stor.
Mm. คนเต็มป่าพ่อแม่พี่น้องปูแล่นจับปูแล่นปุ่นสับหลาบอยู่
Er det ikke den største, vi har fundet?
ได้เด้ปูแล่นเต็มป่าพ่อแม่พี่น้องจะไปแวะไปเบิ่งเฮ็ดไปว่าน้ำเขาเขาเอาแตะดอกใหญ่ๆบานๆ <laughs> มันบางดอกมันก็สำหรับเฮาว่าเฒ่าเขาก็ว่าบ่เป็นหยังเขาว่า <laughs> โอ้ถ้าติเอาแบบนี้นะค่อยเก็บให้เจ้าจะได้เอากระสอบลากเอาแล้วอ้ายเอ้ยพอหลายอยู่ จะพามาตัดขาสนึงตัดใส่กระตาไว้แล้ว ตอนแรกว่าสิบ่ตัดนั่นแหละ ตัดให้เราเบิ่ง ตัดให้เราเอี่ยมๆ ในกระตาเราให้เราอั่น ส่วนหนึ่งอยู่ในกระตาผู้จัดการหน่อยแล้วจ้ะเด้อ อันนั้นในกระตาหน่อยให้เราอั่นเอาไปแบบนั้นแหละ เราเสียปลาเอาเสือไปปล่อยไว้ป่าแล้ว ทางป่าเราบ่มีเห็ด ขับรถตั้งเกือบสองชั่วโมง มาเก็บเห็ดนำ แต่ละต้นศาสตร์ อันที่จอยเก็บไปให้จอยก็ให้เราไปอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นก็อยากมาเก็บเองนะจ๊ะเนาะเพิ่นอยากได้บรรยากาศ พุ่นน่ะเราบาง หลายเทื่อเราซื้อตั๋วไปพุ่นน่ะไปไอ้ โปแลนด์พุ่นน่ะไป เที่ยวไปหาเก็บเห็ดพุ่นได้เรามันสำใดสำหนึ่งเด้แล้วเราบ่ฮู้ว่าจอยเก็บเห็ด ซื้อตั๋วโปไปโปแลนด์โปแลนด์ทางโปแลนด์แล้วว่าเห็ดไอ้มันปูเนี่ยโอ้ยบ่จักอึดจักอยากจอยแล้วว่า สร้างเธอซ้ำเธอสิเอาว่าซั่น มีแต่เห็ดมันปูแล้วว่า โอ้ย ขากล่องจอยบ่ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเศร้าแค่นี้ก่อน ส่วนในตะกร้าตะกระตาจอยเด็กมีแค่นี้แหละจ้ะนอกนั้นเพราะว่าจอยเก็บใส่กระตาผู้จัดการหน่อยหมดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มาดามเห็นมัสลุมจ้ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ